อันดับแรกเราไปเริ่มต้นที่แพ็กเกจสำคัญกันก่อนนะครับ แพ็กเกจนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณไม่เติม คุณจะไม่สามารถขุดแร่ dark steel ได้ ถ้าคุณไม่ซื้อแพ็กเกจนี้เนี่ยคุณจะสร้างรายได้จากเกมนี้ลำบากมามาดูแพ็กเกจที่ผมกำลังพูดถึงนี้ก็คือแพ็กเกจคุณสมบัติขุดหุบเขาลี้ลับครับแพ็กเกจนี้นะครับมันจะได้ไอเทมนี้ครับป้ายสิทธิ์ขุดหุบเขาลี้ลับ มันจะเป็นป้ายแบบถาวรนะครับคือมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการซื้อสิทธิ์ในการขุดแร่ dark steel อะถ้าคุณไม่มีป้ายเนี่ยคุณก็จะขุด dark steel ในเหมืองไม่ได้นะครับพอคุณขุด dark steel ในเหมืองไม่ได้แน่นอนแร่ dark steel ของเกมนี้สำคัญมาก ใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์ ใช้ในการ craft ใช้ในการอัปเกรด ใช้แบบแทบจะทุกคอนเทนต์ในการพัฒนาตัวละครในเกมนี้ต้องใช้ dark steel นะครับแล้วก็ลองคิดดูว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้แล้วคุณขุด dark steel ไม่ได้ แล้วคุณจะเอา dark steel จากไหนมาพัฒนาตัวละคร เต็มที่คุณก็ได้จากพวก quest หลัก quest รอง quest เนื้อเรื่อง quest ประจำวัน รางวัลจากกิจกรรมต่างๆโอเคมันอาจจะมีเอ่อ quest กง quest guild อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมี dark steel มาในระดับหนึ่งถ้าคุณซื้อป้ายนี้มาก็คือจบคุณสามารถลงมาที่ map ขุดแล้วก็ขุด dark steel ได้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นมันก็ยังมีอย่างอื่นในแพ็กเกจด้วยนะครับอันนี้แพ็กเกจนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมกด สามร้อย กว่าบาทนะครับสามร้อยกว่าบาทก็อันนี้เป็นตั๋วอัญเชิญนะครับจะได้รับตั๋วอัญเชิญร่างอวตารสิบใบตั๋วอัญเชิญสัตว์วิเศษสิบใบซึ่งสามร้อยกว่าบาทได้ตั๋วกาชาอย่างละสิบใบโคตรคุ้มแล้วนะครับแล้วก็มีหีบมณฑลนะครับอันนี้ก็เลือกหยกมังกรกับเลือกหยกฟีนิกซ์นะครับแล้วก็มีหีบรวมอุปกรณ์พาหนะอันนี้ก็ติดตั้งพาหนะให้กับสัตว์ขี่เราได้นะครับชิ้นส่วนหนังสือวิชาสามารถเอาไปรวมเป็นเอ่อ skill ได้เหล็กพลังมังกรอันนี้ใช้ในการเจาะรูอุปกรณ์เพื่อติดตั้งไออัญมณีพิเศษนะครับเดี๋ยวพาไปดูคอนเทนต์นี้ด้วยได้เเงินเกมนะครับห้าแสนนะครับแล้วก็ได้ warp อีกห้าสิบอันนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้ warp ไปโคตรเยอะเลยนะครับเพราะว่าเร่งวิ่งไล่ quest ฟ้าอยู่นะครับอ่ะผมกดรับแล้ว นี่นะนี่ผมซื้อมาแล้วนะอ่ะกดรับเลย โอเคเรียบร้อยนะครับพอได้รับมาอ่ะก็จะเปิดก่อนนะนี่นะผมก็จะเลือกเป็นอ๋อขอโทษที่ผิดผิดเงินเมื่อกี้เมื่อกี้เอ่อแก้ไขนะครับผมที่ผมบอกว่าหีบรวมเอ่อเอ่อหีบเลือกไอตัวใบกาชาเนี่ยมันจะได้ยี่สิบใบความจริงคือมันให้เลือกนะครับว่าจะเอาร่างอวตารสิบใบหรือว่าจะเอาสัตว์วิเศษสิบใบซึ่งแน่นอนผมเลือกร่างอวตารแน่นอนนะครับโอเคเมื่อกี้แก้ไขผิดจุดนะครับแล้วก็นี่ตัวอัญเชิญร่างอวตารอ่ะใช้เลยก็แล้วกันลุย สิบใบเลยนะขอตัวม่วงมั้งได้ปะ เฮ้ย มาปะวะ ต้องมาปะวะ มันจะมีเอฟเฟกต์แบบฟิงฟังฟิงฟังอะไรอย่างงี้ปะ อะไรอ่ะ เขียว โอ้โห ไอ้เหี้ยได้เขียวอันเดียว อย่างเหี้ยเลย เลเวลขุดแร่น้อยขุดได้ยากมากใช่ครับต้องไปฟาร์มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดถึงการฟาร์มเลเวลขุดแร่เพื่อที่จะมาขุด dark steel ด้วยนะ ไอ้เหี้ยได้เขียวอันเดียวเว้ยที่เหลือขาวหมดเลยคือยังไงวะเนี่ยเต็งไอ้เหี้ยอย่างเค็มเค็มจัดต้องซื้อทุกวันเหรอครับไม่ต้องครับอันนี้ซื้อครั้งเดียวเป็นไอเทมแบบถาวรติดตัวอยู่ใน ไอ ดี เราเลยแต่อันนี้ก็เกลือเกินขอโทษไอ้ห่าไหนไปดูตัวเขียวดิว่ามันได้ skill อะไร ตัวเขียวที่ผมได้เมื่อกี้เป็นอ่าชุดนี้นะครับได้ skill ได้โจมตีกระหน่ำอ๋อ skill สายฟ้านะครับแล้วก็เวลาขุดอ้าวดีดิเวลาขุด สิบเปอร์เซ็นต์ กับเลเวลขุดหนึ่งเลเวลนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตัวละครนี้จะเป็นตัวที่ผมใส่ตอนขุดแร่แหละนะใส่ตอนขุดแร่แล้วกันอาศัยเลยนะครับ เวลาเวลาขุดแร่ก็เนี่ยได้เลเวลขุดหนึ่งแล้วก็ลดเวลาการขุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีอยู่ดีอยู่นะครับก็โอเคเอ่อเรามาดูที่ไอตั๋วเมื่อกี้นะครับอ่ะเรามาดูที่ป้ายสิทธิ์ขุดเขาเอ่อป้ายสิทธิ์ขุดหุบเขาลี้ลับหรือว่าเป็นป้ายในการอนุญาตให้เราสามารถขุด dark steel ได้นะครับป้ายนี้เนี่ยใช้ครั้งเดียวมันเป็นไอเทมเปิดฟังก์ชันในตัวละครนะครับซื้อครั้งเดียวจบเนี่ยเปิดใช้งานระบบขุดเหล็กดำจากนั้นเนี่ยก็สามารถไปหาแร่เหล็กดำนะครับมันก็จะอยู่ในแผนที่นี่แหละบีชอนลี้ลับนี่แหละนะครับแล้วก็เดินหาแล้วก็ขุดได้เลย อันนี้มีคนขุดอยู่ เฮ้ยไม่ว่างเลยว่ะเพื่อนอันนี้ไงว่างอยู่อันหนึ่งอะ ว่างอยู่หนึ่งอันนะครับผมก็จะเก็บเกี่ยวนี่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะสามารถขุดแร่ dark steel มาใช้ในการอัปเกรดตัวละครผมได้แล้วนะครับก็สามารถคลิกตรงนี้เก็บเนี่ยตรงปุ่มสีฟ้าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยเลเวลการขุดของตัวละครผมนะก็ยังค่อนข้างต่ำนะครับเลเวลขุดเลเวลสี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้คือพลั่วรอยแสงซึ่งเป็นพลั่วสีเขียวนะครับพลั่วสีเขียวเนี่ยดีกว่าพลั่วที่คุณได้จาก quest แรกๆซึ่งเป็นพลั่ว normal ธรรมดาเนี่ยเห็นปะขุดได้แล้วเห็นนะสิบสามไม่ได้นะครับแต่ถึงแม้จะขุดไม่ได้นะแต่ข้อดีของมันในการขุดวืดนะครับก็ยังคงได้ชีวพลังอยู่ก็โอเคนะครับปล่อยทิ้งฟาร์มชีวพลังได้เนี่ยเห็นไหมชีวพลังบวกสิบเจ็ดนะครับได้ยากอยู่นะครับจำเป็นต้องอาศัยเลเวลของการขุด ระดับหนึ่งแหละนะครับเยอะพอสมควรนะครับถึงจะขุดได้ติดง่ายๆนะก็จริงๆก็ขุดทิ้งอ่ะใช้เน้นการขุดทิ้งทั้งคืนนะครับผมยาวๆไปนะครับโอเคทีนี้จะมาพูดเรื่องของ อุปกรณ์การขุดแล้วก็การขุดก็แล้วกันนะครับอุปกรณ์การขุดให้มาดูของผมก่อนอันดับแรกผมใส่เป็นพลั่วรอยแสงนะครับเป็นพลั่วสีเขียวมันจะดีกว่าพลั่วธรรมดาซึ่ง อันเนี้ยเป็นพลั่วธรรมดานะครับพลั่วรอยแดงนะครับระดับทั่วไปอันดับแรกเลยเอฟเฟกต์ไม่มีนะครับพลั่วสีขาวเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะครับแล้วก็ระดับความทนทานนะครับ max อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับซึ่งมาดูที่พลั่วสีเขียวนะครับ max ความทนทานจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับซึ่งมากกว่าก็คือสามารถขุดได้ต่อเนื่องกว่าไม่ต้องกลับเมืองบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีเอฟเฟกต์นะครับลดเวลาในการขุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลเวลขุดหนึ่งเลเวลด้วยเมื่อกี้ ผมเปิดกาชาได้อวตารที่มันเป็นเพิ่มเลเวลขุดใช่ไหมครับเท่ากับว่า ตัวละครผมเนี่ย ได้เพิ่มเลเวลขุดมาสองที่แล้วก็คือเลเวลขุดจากพลั่วหนึ่งเลเวลเลเวลขุดจากชุดอีกหนึ่งเลเวลเลเวลขุดนะครับสามารถเข้ามาดูได้ในหัวข้อพัฒนาแล้วก็ทักษะช่างฝีมือจะเห็นว่าของผมเนี่ยเป็นเลเวลสี่นะครับบวกสองนะครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นสองอ่ะใช่จริงๆแล้วเป็นสองที่มันวงเล็บบวกสองเนี่ยคือมันแค่บอกว่าบวกสองมาจากชุดอวตารผมแล้วก็พลั่วนะครับแต่จริงๆของผมมันแค่สองแต่ก็ไม่เป็นไรเก็บๆไปเดี๋ยวก็เต็มเอ่อยังมีตีกันในเหมืองไหมครับคิดว่ามีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าคนอาจจะยังเข้ามาไม่เยอะเพราะว่าเกมมันเปิดเมื่อวานและอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะต้องซื้อบัตรที่ผมซื้อเมื่อกี้สามร้อยกว่าบาทเพื่อที่จะเข้ามาขุดถามว่า map นี้เข้าได้ไหมเข้าได้แต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณไม่มีตั๋วเนี่ยคือเข้ามาตีมอนอย่างเดียวไม่สามารถขุดได้นะครับถามว่าใน map นี้เข้ามาฟาร์มเลเวลได้ไหมฟาร์มได้นะครับเพราะว่ามันมีของดีอยู่นะครับที่ map นี้เนี่ยมัน drop นี่ครับเป็นเซตเกราะทองขาวนะครับเซตทองขาวเนี่ยมันคือเซตที่เป็นเอ่อถ้าคุณใส่สี่ชิ้นเนี่ยมันจะได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการได้รับเงินนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมซื้อมาแล้วนะครับครบเซตนะครับผมมีแล้วกลับมาที่เรื่องของพลั่วนะครับพลั่วเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะมีพลั่วขาวจาก quest อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพลั่วเขียวเนี่ยมันจะได้มาจาก quest รองเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับให้มาที่เมนูนะครับแล้วกดไปที่ quest นะครับจากนั้นเนี่ยมาที่ quest รองนะครับมันจะมี quest รองที่ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะบิชอนแป๊บนึงขอผมขอผมหาเพราะผมทำเสร็จไปแล้วเอ่อมันชื่อว่าจัดการปีศาจวัวกะโหลกหนึ่งทับสามนะครับมันก็จะมีของรางวัลเป็นนี่นะพลั่วเขียวนะครับซึ่งคุณก็ แค่ไปทำ quest ให้เสร็จนะครับก็จะได้พลั่วเขียวมาใช้ซึ่งดีมากนะใช้สำหรับการขุดลงขุดแร่อะไรเนี่ย work เลยมีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าคุณอยากจะได้พลั่วสีเขียวมาใช้งานวิธีนั้นก็คือคุณจะต้อง craft ขึ้นมาเองนะครับ craft ขึ้นมาเองเนี่ยวิธีการ craft ก็ให้ไปที่สร้างนะครับแล้วก็อยู่ในหัวข้อของการตีเหล็กนะฟังก์ชันนี้นะครับหัวข้อตีเหล็กแล้วก็แท็บที่สามนะครับก็มาที่พลั่วนี่นะครับจะมีพลั่วรอยแสงนะครับจริงๆพลั่วเขียวเนี่ยมีสองอันนะครับพลั่วรอยแสงกับพลั่วเสือความแตกต่างก็คือค่า stat นะครับพลั่วรอยแสงหรือว่าพลั่วที่ผมใช้อยู่นะครับความทนทานหนึ่งร้อยแปดสิบลดเวลาขุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลขุดหนึ่งนะครับแต่ว่าพลั่วเสือเนี่ยจะดีกว่าพลั่วเสือเนี่ยความทนทานเท่ากันคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ว่าลดเวลาในการขุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลเวลขุดให้สองเลเวลนะครับเท่ากับว่า option ตรงนี้เนี่ยดีกว่าสองเท่านะครับไอ้ที่ option มันดีกว่าสองเท่าเนี่ยถามว่าโอกาสในการ วิธีการที่จะสร้างเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมากกว่าไอ้พวกลอยแสงเนี่ยมันใช้แค่แท่งแร่เงินนะครับสามชิ้นแล้วก็ไม้ซุงสิบชิ้นส่วนพลั่วเสือเนี่ยมันจะต้องใช้แท่งแร่ทองนะครับสามชิ้นแล้วก็น้ำเห็ดสิบชิ้นนะครับซึ่งเอาจริงๆวันนี้เกมเปิดวันที่สองนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากกะอีแค่แท่งแร่เงินกับไม้ซุงเนี่ยยังตียากเลยทำไมถึงตียากนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำไม้ซุงก็แล้วกันนะครับวิธีการทำไม้ซุงนะครับคุณจะต้องใช้ต้นไม้นี่นะเป็นต้นไม้ระดับทั่วไปนะครับต้นไม้สีขาวนะครับสิบต้นนะครับมารวมกับตะไคร่ไอ้ตะไคร่เนี่ยหาไม่ยากหรอกของผมเองยังมีตั้งแปดร้อยนะครับเอ่อให้ให้เทคนิคให้เทคนิคไว้นิดนึงนะครับสำหรับ ใครที่เปิดขุดเปิดเก็บเกี่ยวเปิดตกปลาเยอะๆนะครับแล้วก็ช่องเก็บของเต็มเทคนิคก็คือไอ้พวกของที่มันเป็นของประดิษฐ์พวกนี้นะครับคุณเอาไปเก็บใส่คลังได้เลยนะครับเวลาที่คุณจะ craft มันจะไปดึงจากในคลังมาให้อัตโนมัติไอ้ตะไคร่เนี่ยหาไม่ยากหรอกนะครับขุดยังไงก็ได้มันเป็น item ระดับต่ำสุดแล้วสำหรับสายเก็บเกี่ยวนะครับแต่ว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยก็จะยากนิดนึงนะครับซึ่งผมอะ craft ไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับแต่ว่า โอกาสในการติดนะครับสำหรับผมตอนนี้นะเอ่อทักษะการประดิษฐ์นะครับอยู่ในขั้นฝึกงานเลเวลสองเท่านั้นเองนะครับโอกาสติดนะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมมาโชคดีที่ craft ครั้งแรกแล้วติดเลยแต่ว่ามีคนที่ craft แตกแต่ว่ามีคนที่ craft แตกก็ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็ระบบการ craft นะครับอ่ะพอคุณ craft ไม้ซุงได้สิบอันนะครับต่อไปคุณก็เอ่อ อ่ะไม้ซุงสิบอันเอ่อแท่งแร่เงินนะครับแท่งแร่เงินอีกสามก้อนใช่ไหมแท่งแร่เงินนี่ก็ เอ่อ หาไอ้นี่เยอะนิดนึงอัญมณีแร่เงินนะครับนี่ผมมีอยู่แค่นี่เองสิบหกอันอ่ะเดี๋ยวลอง craft ให้ดูก็ได้โอกาสสำเร็จนะครับสำหรับเอ่อเลเวลหนึ่งนะตีเหล็กขั้นฝึกงานนะครับเลเวลหนึ่งทับเลเวลสิบห้าโอกาสสำเร็จอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสสำเร็จครั้งใหญ่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสล้มเหลว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูว่าแท่งแร่เงินกดครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาการยังไงเอ่อนอกจากที่จะใช้วัสดุเอ้ยนอกจากที่จะใช้วัตถุดิบในการ craft นะครับยังต้องใช้เงินนะเงินเกมนะครับหกร้อยแล้วก็ใช้ dark steel ด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคือแตกก็เสียตังค์อ่ะ สำเร็จครับโอเคก็ถือว่าดวงดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการเรื่องของการ craft ถามว่าถ้าคุณ craft อันนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยดียังไงผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ในตลาดพลั่วเขียวยังไม่มีขายทั้งพลั่วเสือแล้วก็พลั่วลอยแสงครับ ในตลาดพลั่วเสือและพลั่วลอยแสงยังไม่มีขายถ้าคุณเป็นคนที่สามารถ craft ของพวกนี้ ได้ตั้งแต่แรกๆนะครับก็จะเป็นโอกาสดีในการที่คุณจะมากำหนดราคาตลาดเองได้เลย ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่คุณจะหาตังค์ใช้กันละกันแต่ว่าสีเขียวเนี่ยแน่นอนอย่างที่ผมแนะนำไปพลั่วเสือสีเขียวเนี่ยมันได้มาฟรีนะครับจาก quest รองนะครับก็ความต้องการในการซื้อเนี่ยมันอาจจะต่ำนอกจากพลั่วสีเขียวเนี่ยมันยังมีพลั่วสีฟ้าเว้ยมันยังมีพลั่วสีฟ้านะครับซึ่งเป็นพลั่วที่ craft ได้จากกิจกรรมเข้ามาดูตรงไอ้นี่ครับต้องมาดูตรงหน้าของการ craft นะครับนี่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 นะครับที่หน้าของโรงสร้างของโยโย่นะไอตรงโรงสร้างของโยโย่นี่มันคือ craft กิจกรรมนะครับมันจะมีให้เราสามารถ craft พลั่วสีฟ้าได้เพียงแต่ว่าพลั่วสีฟ้านี้เนี่ย มันไม่ได้ถาวรนะครับมันไม่ได้ถาวรระยะเวลาหมดอายุมันอยู่ที่วันที่สี่เมษาก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาสี่เมษาเอ่อมีนาเมษาก็ความทนทานอยู่ที่สองร้อยแปดสิบซึ่งเยอะนะเยอะสีเขียวแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองอันนี้สองร้อยแปดสิบนะครับแสดงเวลาเอ่อลดระยะเวลาในการขุด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลขุดแค่หนึ่งถามว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเอา option นะครับไอระดับสีเขียวอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะดีกว่านะครับให้คุณจำอันดับแรกให้จำ option ก่อน option นะครับลดเวลาในการขุด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลในการขุดหนึ่งแล้วก็ความทนทานสองร้อยแปดสิบนะครับไปเปรียบเทียบกับ อีกอันนึงนะครับก็คืออันนี้นะครับเคียวเสือระดับสีเขียวนะครับ ลดเวลาในการเก็บเกี่ยว ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลเก็บเกี่ยวสองมากกว่าเห็นไหมสีเขียวอันนี้กลับเป็นว่า option ดีกว่าแต่ว่าข้อแตกต่างมันคืออะไรข้อแตกต่างมันคือความทนทานครับอย่างที่ผมบอกคือเวลาเกมนี้เนี่ยมันคือเกมการปล่อย bot ที่บางทีเราอะ ไม่ได้อยู่หน้าจอหรือว่าเราปล่อยแบบ ไปนอนอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้นานๆนะครับแล้วบางแล้วเกมนี้ปัจจุบันอ่ะมันยังไม่มีฟังก์ชันที่ว่าเอ่อสลับสลับ สลับเครื่องมือเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันยังสลับเครื่องมือเองไม่เป็นนะครับมันก็จำเป็นจะต้องสลับมือซึ่งถ้าคุณใช้อุปกรณ์การขุดที่มีความทนทานเยอะๆเนี่ยโอเคคุณอาจจะแบบคอเต็มผืนหลับเต็มตื่นได้เลยอ่ะคือหลับจนหลับสบายจนถึงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องมาขึ้นมาเปลี่ยนเครื่องมือเองเพื่อเป็นการขุดต่อเนื่องนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของการตีบวกพลั่วด้วยนะครับพลั่วสามารถตีบวกได้นะครับตีบวกพลั่วเพิ่มอะไรเพิ่มระดับความทนทานครับคือในต้นเกมเนี่ยโอเคสีขาวเราคงไม่ได้มองตอนนี้เรามองกันที่สีเขียวเป็นหลักซึ่งสีเขียวอันนี้โอเครอยแสงที่เราใช้อยู่ได้มาจาก quest รองฟรีทุกคนมีหนึ่งอันซึ่งถ้าใครสามารถ craft พลั่วเสือที่เป็นสีเขียวระดับสองได้ก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าได้เลเวลขุดตั้งสองแล้วก็ สามารถเอาไปตีบวกนะครับเพิ่มระดับความทนทานได้นะครับซึ่งการตีบวกนี้ นี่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 พลั่วรอยแสงนะครับอันนี้สมมตินะของผมนะพลั่วรอยแสงนะเป็นระดับศูนย์นะครับยังไม่บวกเลยนะครับความทนทานสูงสุดของเลเวลถัดไปสังเกตว่าตรงนี้เห็นปะความทนทานสูงสุดนะครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับจะเพิ่มมาอีกสี่แต้มนะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยชั่งใจนิดนึงที่จะตีบวกมันเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าการตีบวกอ่ะมันใช้ dark steel ถามว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่มจากหนึ่งร้อยแปดสิบมาเป็นบวกสองเอ้ยเพิ่มจากบวกศูนย์มาเป็นบวกหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสี่หน่วยเนี่ย มันทำให้เราแบบหลับสบายจนถึงเช้าไหมก็ไม่เต็มที่ผมคิดว่าสี่หน่วยเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาสักประมาณแบบ ห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะดาวนะมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะเอาไปตีบวกมันมันจะไม่เปลืองเหล็กดำหรอวะซึ่งเหล็กดำอ่ะ สองร้อยแต้มเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะเพื่อนอ่ะผมขุดอยู่เนี่ยอ่ะ เนี่ย ผมเปิดขุดอะ ผมเปิดขุดตั้งแต่เปิดไลฟ์อะเนี่ยเปิดขุดมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับด้วยเลเวลการขุดผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมเป็นเลเวลการขุดเลเวลห้านะครับ มีสำเร็จหนึ่งครั้งแล้วก็สำเร็จครั้งใหญ่หนึ่งครั้งแค่นี้เอง แค่นี้เองสำเร็จหนึ่งครั้งคืออะไรครับสำเร็จหนึ่งครั้งคือผมได้สิบสามก้อนในระดับเลเวลผมตอนนี้นะสำเร็จธรรมดาได้สิบสามก้อนแล้วก็อันนี้ที่มันเป็นสี่สิบเก้าอันเนี่ยเพราะว่ามันสำเร็จครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนี่เปิดขุดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อน มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ยการขุด Dark Steel อ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเอ้าไอ้เหี้ยแล้วแม่ง ตอนนี้เนี่ยเลเวลขุดเราก็เลยยังต่ำแล้วการตีบวกพลั่วให้มันแบบขุดได้นานขึ้นมาแบบโอเคบวกหนึ่งขึ้นมาสี่หน่วยบวกสองอาจจะขึ้นมาสิบหน่วยบวกสามอาจจะขึ้นมาสิบห้าหน่วยแต่ถามว่าที่มันบวกมาสิบห้าหน่วยอ่ะแลกกับ Dark Steel ในปริมาณจำนวนหนึ่งอ่ะที่ต้องเสียไปอ่ะอันนี้ยังไม่นับบวกแตกอีกนะยังไม่นับบวกแตกอีกนะครับคือผมคำนวณในหัวปุ๊บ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 คือความคุ้มค่าเนี่ยแม่งไม่ผ่านสำหรับผมนะครับคือแต่เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยบวกนี่คุ้มไอ้เหี้ยบวกเลยโอเคไม่ว่าแต่สำหรับผมเนี่ยคำนวณตุ๊ดๆๆแล้วการตีบวกพลั่วเนี่ยความคุ้มค่าในตอนนี้นะครับยังไม่ผ่านนอกจากว่าผมสามารถแบบหา Dark Steel โอ้โหได้เยอะต่อวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้แค่ dark steel สองร้อยแม่งฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วเอออะไรอย่างนั้นนะอาจจะไม่เสียดายก็อาจจะกดบวกได้แต่คือตอนนี้ dark steel สองร้อยนะครับเยอะมากอ้าวผมติดอีกสองครั้งเนี่ยเนี่ยเห็นปะในเลเวลปัจจุบันนะครับผมติดไอ้ที่สิบสี่เหล็กดำสิบสาม สิบสี่เหล็กดำประมาณนี้นะเนี่ยเมื่อกี้ผมติดสองครั้งติดดูดิ ไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมงผมเปิดขุด dark steel ครึ่งชั่วโมงเพิ่งได้มาเจ็ดสิบแปดครับเพื่อนนะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ กลับมาที่เรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะอยากจะทราบนะครับว่าแล้วได้ Dark Steel มาแล้วเนี่ยการใช้งานปกติของมันก็คือการเอาไปอัปเกรดความสามารถตัวละครใช่ไหมครับเอาไปตีบวกของเอาไปโน่นไปนี่ไปนั่นใช่ไหมครับทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นแต่ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของมันที่เรามา รวมกันอยู่ตรงนี้ก็คือ Dark Steel มันคือสิ่งที่จะ convert ออกไป เป็นเหรียญคริปโตเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ให้กับเราได้สำหรับคำถามเพื่อนๆที่ถามมาว่าเฮ้ยเกมนี้มันสร้างรายได้ได้อย่างไรก็ใครที่เล่น Mir four มาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่า Dark Steel มันสามารถ convert เป็นเหรียญคริปโตได้นะครับเกมนี้ก็เช่นกันนะครับ Dark Steel สามารถ convert เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้เช่นกัน อ่าแล้วถามว่าการ convert เดี๋ยวจะพาไปดูเอาแบบ simple ก่อนกันแล้วกันนะครับมันจะมีอยู่ใน shop นะฮะ ให้มาที่ shop นะครับแล้วก็มาดูที่ห่อทรัพย์สินนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีนะครับไอแพ็กเกจการซื้อต่อบัญชีนะครับหีบเหล็กดำ rare ขั้นหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งนี่คือขั้นที่แบบว่าน่าจะเป็น เอ่อ convert แบบขั้นโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดตอนนี้แล้วนะครับคุณจะต้องใช้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Dark Steel ครับ กูตีครึ่งชั่วโมงเนี่ย กูเพิ่งได้ เจ็ดสิบ กว่าครับ แต่ว่ากล่องแรกนะครับที่สามารถทำเงินได้นะครับคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โอเค ตอนนี้เนี่ยเกมมันเพิ่งเปิดวันที่ สอง อัตราในการเก็บ Dark Steel เรามันก็คงยังไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น แต่คิดว่าแบบในอนาคตขึ้นขึ้นไปที่เลเวลการขุดเราดีขึ้น อุปกรณ์เราดีขึ้น หรือว่าเป็น dungeon ระดับสูงมากขึ้น โอเค rate ในการฟาร์ม dark steel เราก็คงจะดีขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือให้รู้ไว้คร่าวๆนะครับว่ากล่องแรกที่เป็นกล่องที่ถูกที่สุดแล้ว เรียกว่าเป็นขั้นต่ำที่คุณจะแบบแลก dark steel ออกเป็นเอ่อคริปโตเคอเรนซีได้แล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นั้นแลกได้ครั้งเดียว ถ้าคุณจะได้ครั้งที่ สอง คุณจะต้องใช้แสนสองแลกครั้งที่ สาม คุณจะต้องใช้แสนสามแลกครั้งที่ สี่ ต้องใช้แสนสี่แสนห้าและแสนหกเป็นต้นไปนะครับ อันนี้มันเป็นขาออก ผมเรียกว่าขาออกนะ เอ่อคุณสามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยหีบเหล็กดำ rare เนี่ยนะครับ เอาไปแลกเป็นโทเค็นที่ชื่อว่า โดรนถ้าผมจำไม่ผิดนะ เกมนี้มันจะมีโทเค็นอยู่สองโทเค็นคือโดรนโดรนเนี่ยเป็นเหรียญเอ่อคริปโตเคอเรนซีที่สามารถแลกเป็นหีบเหล็กดำแล้วก็แลกเข้ามาเป็น dark steel เพื่อใช้ในเกมได้ และทางกลับกันก็เป็นเหรียญที่ใช้แลกออกเหมือนกัน แล้วก็อีกโทเค็นหนึ่งมันเป็น governance token นะครับที่ใช้ในการโหวตที่ใช้ในการอะไรต่างๆของเกมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอะ โดรนเนี่ยเป็นเกมโทเค็นเรียกว่าเป็นเกมเกมโทเค็นกันแล้วกันนะครับ ส่วน Dogma เนี่ยเป็นเออเขาเรียกว่าเป็น governance token นะครับ ซึ่งวิธีการได้ Dogma มาเนี่ย คุณต้องเอาโดรนไป stake ในแพลตฟอร์มของเขานึกออกปะคือคุณต้องเอา dark steel มาแลกเป็นหีบเหล็กดำแล้วก็เอาหีบเหล็กดำไปแลกเป็นโดรน แล้วถ้าคุณอยากได้ Dogma นะ คุณต้องเอาโดรนที่คุณแลกมาไป stake หรือถ้าคุณจะเอาไวกว่านั้น ถ้าคุณอยากได้ Dogma นะครับ คุณสามารถซื้อเหรียญโดรนแล้วก็ stake โดยตรงได้ ถามว่าเหรียญ Dogma มันเป็นยังไง ไอ้ governance token มันคืออะไร เท่าที่ผมทราบเบื้องต้นนะครับ มันสามารถโหวตบอสให้มาเกิดที่เซิร์ฟเวอร์เราได้ เหมือนกับว่าคนเล่นอยู่ในหลายเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับอ่ะสมมติแค่เอเชียกันแล้วกัน เอเชีย สิบสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีเหมือนกับว่าบอสพิเศษที่คุณจะต้องแบบโหวตแย่งชิงกับเซิร์ฟเวอร์อื่นน่ะว่าอยากจะให้บอสตัวเนี้ยมาเกิดเซิร์ฟฉันนะฉันจะต้องใช้เหรียญ Dogma ในการโหวตอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าเอาจริง มึงจะเอาเหรียญไปโหวตไปโหวตอะไรกูไม่โหวตแล้วคนหนึ่งอ่ะกูแม่งหาเงินอย่างเดียวนะครับ ถ้าผมสามารถฟาร์มได้ถึงขนาดสามารถแลกเป็นกล่องเหล็กดำออกไปเป็นเหรียญคริปโตได้เนี่ย คือยังไงผมฟาร์มยังไงผมก็ขายฟาร์มออกไปขายทุกราคาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้แร่เหล็กดำเนี่ย dark steel เนี่ยมันก็มีความจำเป็นในการใช้พัฒนาตัวละครในเกมตอนนี้เยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงแรก ๆ ผมคิดว่า เดือนแรกเนี่ย ผมอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้สร้างรายได้เลยก็เป็นได้นะ เดือนแรกนะครับ เดือนแรกผมคิดว่าส่วนตัวอาจจะยังไม่ได้สร้างรายได้ อาจจะนานกว่านั้นอะถึงจะแบบเฮ้ยโอ้ dark steel เหลือแล้ว หรือไม่อีกทางหนึ่งที่เร็วที่สุดที่เราจะสามารถหา dark steel ก็คือกิลเราต้อง war แล้วชนะ การที่กิลเรา war แล้วชนะกิลของเราจะได้สิทธิ์ในการเก็บภาษี dark steel นะครับ ซึ่งนั่นแหละความมั่งคั่งจะมาตรงนั้นนะครับ ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะครอบคลุมนะครับในส่วนของการ เอ่อฟาร์ม dark steel นะครับ การใช้พลั่วเลเวลเอ่อแล้วก็การหาพลั่ว การหาพลั่วในระดับต่างๆ มาใช้งานพลั่วสีเขียวพลั่วสีฟ้าหาจากไหนนะครับ การตีบวกพลั่วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเอา dark steel เอ่อ cash out ออกไปเป็นเงินช่องทางคือทางไหนอะไรประมาณนี้ หวังว่าจะครอบคลุมนะครับ จบไปหนึ่งคอนเทนต์พรุ่งนี้กูจะต้องตัดคลิปนี้แบบสวยๆ ลงช่องนะครับ